สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป อันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินจานมือ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุบดินทุโล บางคนก็จะตีไปหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับ เครื่องรางต้องบอกก่อนเป็นเครื่องรางเนี่ยเป็นของที่เขาเรียกว่าภาษาภาษาของคนเล่นนะครับ เขาเรียกมันปิ้นได้นะครับ เนี่ยดูการจานนะครับ เดี๋ยวจะนี่นะครับรอยจานช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะ เดี๋ยวนะครับ จับนี่เห็นไหมครับ การจาน จะมีช่วงนี้นะครับ อันนี้จานเหมือนคล้ายๆยันตีนสิงเหนะครับ แต่ว่าอ่าจะคล้ายๆยันตะกรุดสี่นิ้วของหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับดูความเก่าดูความผุนะครับนี่
เขาใหญ่มากมันโดนระเบิดนี่นะมันแขนยักษ์ปกรูแปลกมากเลย
อันนี้เห็นไหมครับ เห็นรอยจานไหมครับ นี่นะ นี่นะครับ รอยจาน แล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ รอยจาน สมัยก่อนนะครับ ยุคปีอ่าศูนย์กว่าหนึ่งกว่าเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้พิถีพิถันแบบการตัดใช้เครื่องตัดนะครับ เขาก็จะใช้มือฉีกเนี่ยนะครับ บางทีก็เอาไม้มาวางนะครับ เอาเหล็กมาวางแล้วก็ใช้ฉีกเอา มันก็จะเป็นรอยอย่างนี้อันนี้น่าจะประมาณสามนิ้วนะครับ แต่การจานนะครับ คล้ายๆกับสี่นิ้วเลยนะครับ ก็วันนี้ก็หยิบมาให้เพื่อนๆชมนะครับ หลวงพ่อกวยชุบดินทุโลนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแสดงความคิดเห็นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ